ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเน็ตฟรีตอนปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมคลิปนี้นะครับจะคัดเฉพาะเน็ตที่สามารถใช้งานได้จริงๆเท่านั้นนะครับอยู่ในคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเงินในมือถือหรือไม่มีเงินเติมเน็ตตอนนี้นะครับคุณมาถูกทางแล้วนะผมเพียงดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆเล่นเน็ตฟรีกันได้ไปเรื่อยๆเลยก็กลับมาตามคำขอนะครับรวมรหัสเน็ตฟรีนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ไปขุดมาให้ทั้งหมด ห้าถึงหก รหัสนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูแล้วก็จะมากดพร้อมๆกันเลยนะผมว่าแต่ละรหัสเนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะผมจำกัดอะไรแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมก็จะอธิบายไปให้ละเอียดเลยนะผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วไปกดรหัสเน็ตฟรีพร้อมๆกันเลยครับผม โอเคครับผมอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆกดไปตรงที่โทรศัพท์ได้เลยครับผมกดไปตรงที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดรหัสตามนี้เลยนะครับรหัสตัวแรกนะครับที่ผมจะให้ไปก็คือดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับก็หลังจากที่เรากดโทรออกเสร็จปั๊บนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาว่าคุณสามารถใช้สิทธิ์โบนัสเน็ตฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงประหยัดไปได้สิบเก้าบาทแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันรายการได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นแพ็กเกจเน็ตตัวนี้นั่นเองนะผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับก็ปริมาณที่เขาให้มานะครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันสามารถกดรับได้เรื่อยๆเลยนะครับผมจากที่ผมลองใช้งานมาแล้วนะครับพอใช้งานไปแล้วมันหมดแล้วก็กดรับไปเรื่อยๆกดรับไปเรื่อยๆครับก็กดเรื่อยๆเลยนะบางทีผมกดรับไปเป็น สิบยี่สิบ ครั้งก็ยังกดได้อยู่นะครับสำหรับรหัสตัวนี้เนาะรหัสตัวนี้ก็เป็นรหัสที่อยู่คู่กับเน็ตฟรีมาค่อนข้างที่จะนานที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่โดนอุดนะครับผมโอเคก็สำหรับรหัสต่อมานะครับเรามาดูรหัสตัวนี้กันต่อครับดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมรหัสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตฉุกเฉินเท่านั้นนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่จะยืมเน็ตนะครับผมก็กดตัวนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าเราเติมเงินเข้าเนี่ยมันจะหักเงินเราประมาณห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้ครับเหมือนว่าเรายืมเน็ตมาใช้ก่อนนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมีเงินสักบาทในซิมตอนนี้ก็สามารถกดยืมได้นะครับแต่รหัสตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเกิดกรณีที่แบบเพื่อนๆฉุกเฉินไปในสถานที่หรือเหตุการณ์ที่แบบมันฉุกเฉินจริงต้องใช้เน็ตตอนนี้แต่ว่าไม่มีเน็ตไม่มี Wi-Fi แถวนั้นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆกดรหัสตัวนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเมมไว้ก็ได้นะครับเมมไว้แล้วก็ไว้ใช้ตอนฉุกเฉินจริงๆนะครับจะได้ไม่โดนหักตังค์เล่นๆเนาะรหัสตัวนี้นะครับโอเคครับผมแล้วก็สำหรับรหัสต่อมานะครับให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสามสองสามอย่างนี้ครับแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยนะครับผมรหัสเน็ตฟรีตัวนี้ก็เป็นรหัสเสี่ยงดวงนะครับผมซึ่งบางซิมก็สามารถใช้งานได้บางซิมก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโดยส่วนใหญ่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกดรหัสนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนที่เปิดซิมมาใหม่นะครับก็จะใช้รหัสนี้ได้เลยนะครับหรือว่าคนที่ไม่เคยกดรหัสนี้เลยก็จะใช้ได้นะครับเน็ตตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างหลายกิกเลยนะครับผมแล้วก็เล่นได้แบบเป็นวันเลยนะครับเน็ตตัวนี้เป็นเน็ตฟรีที่ค่อนข้างพรีเมียมรหัสหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะกดได้ไหมก็เพื่อนๆก็ต้องลองเสี่ยงดวงเองนะครับสำหรับส่วนตัวผมคือผมรับเน็ตตัวนี้มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับรหัสสุดท้ายนี้นะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆในคลิปนี้เนี่ยก็คือดอกจันแปดแปดแปดดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับผม ซึ่งรหัสนี้นะครับเวลาค่ายเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรต่างๆที่แจกเน็ตหรือว่าชดเชยเน็ตอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะให้กดรหัสนี้เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เครือข่ายของเราล่มหรือเครือข่ายของเรามีปัญหาหรือว่าช่วงที่แบบภาคโน้นภาคนี้น้ำท่วมหรือเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับทางค่ายนะครับเขาก็จะจัดกิจกรรมแล้วก็ให้เรากดรหัสตัวนี้นะครับในหลายๆกิจกรรมเนี่ยก็จะสามารถรับเน็ตจากกิจกรรมนั้นได้นะครับเช่นแจกเน็ตสามกิกหนึ่งวันในช่วงนี้ช่วงน้ำท่วมหรือว่าแจกเน็ตสิบกิกเจ็ดวันในช่วงปีใหม่อะไรประมาณนี้ครับรหัสนี้ก็จะเป็นรหัสกิจกรรมของ True Move นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆกดไปแล้วมันบอกว่าสิทธิพิเศษนี้สิ้นสุดการให้บริการแล้วรอพบกับกิจกรรมดีๆได้อีกในครั้งต่อไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะผมให้เพื่อนๆเนี่ยเมมเบอร์นี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะผมซึ่งเป็นเบอร์ที่พลาดไม่ได้อีกเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะผมพอๆกับเน็ตฉุกเฉินที่ผมให้เมมไว้เมื่อกี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมันกดรหัสนี้ดูนะผมในวันไหนที่ไม่มีเน็ตหรือว่างๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมรับเน็ตฟรีในช่วงนั้นๆของค่ายที่จัดให้เราได้ตอนนั้นนะครับผมแล้วก็วิธีเล่นเน็ตฟรีอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีสุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้จริงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะผมผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่วิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องโหลดแอปที่มีชื่อว่า True ไอ ดี ตรงนี้มาครับ True ไอ ดี ตรงนี้มาเนาะกดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นกดเข้าไปตรง True ไอ ดี เสร็จปั๊บนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดล็อกอินกดลงชื่อเข้าใช้ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่เบอร์มือถืออะไรของเพื่อนๆไปเนาะซึ่งแอปนี้นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงหรือสแกมเมอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นแอปของทางค่ายมือถือที่เขาผลิตมาให้ผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยได้กดรับสิทธิ์ต่างๆแล้วก็ใช้งานต่างๆได้เลยนะผมโอเคกดเข้าไปใน True ไอ ดี ได้เลยครับกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงที่สิทธิพิเศษตรงนี้ครับตรงคำว่าสิทธิพิเศษเห็นไหมครับโอเคแล้วก็วิธีการเล่นเน็ตฟรีนะผมอ่ะผมผมจะค่อยๆแนะนำไปตามทีละลำดับละกันนะผมเอาแบบฟรีที่สุดโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก่อนนะครับให้เพื่อนๆกดมาตรงที่เน็ตบวกโทรฟรีตรงนี้ครับกดไปเลยเนาะกดไปเลยนะครับกดไปเสร็จปั๊บนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับโอ้โหมาเลยเจอเลยนะผมนี่นะครับรับเน็ตฟรีสามกิกหนึ่งวันตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็เน็ตตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นเน็ตของกิจกรรมของอ่าการแข่งกีฬาอาเซียนหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับช่วงนี้ประเทศไทยเขาก็แข่งกีฬากันอยู่เนาะก็กดไปได้เลยครับกดไปเลยเนาะผมก็จะรับโชว์อย่างนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับรับฟรีแพ็กเกจเน็ตเสริมสามกิกหนึ่งวันนะครับโหเข้าใจป้าเหมือนกันนะเนี่ยช่วงนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ True Point อะไรสักอย่างนะครับก็คือไม่เสียตังค์ไม่เสีย True Point ไม่เสียคะแนนไม่เสียอะไรทั้งสิ้นครับกดรับได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็กดรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยครับกดไปเลยโอเคหลังจากกดรับสิทธิ์หมดแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับประหยัดเน็ตสี่สิบห้าบาทแลกเน็ตสามกิกหนึ่งวันนะครับกดรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการเริ่มใช้บริการนะครับแล้วมันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มาทันทีเลยนะครับมันจะบอกว่าแพ็กเกจเน็ตสามกิกหนึ่งวันใช้งานได้ถึงวันนี้จนถึงวันนี้เวลานั้นเวลานี้อะไรประมาณนี้ครับนี่ครับก็เป็นเน็ตที่ค่อนข้างดีแล้วก็โอเคเลยนะครับผมในช่วงนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่มีเน็ตนะครับแล้วก็มาเจอคลิปผมคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเจอทางออกแล้วก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้พอสมควรเลยนะครับก็หลังจากที่เรารับอินเทอร์เน็ตส่วนนี้มาแล้วนะครับก็ไปเล่นได้ตามปกติของเราเลยครับเราอยากเล่นอะไรเราอยากทำอะไรก็ไปเล่นได้ปกติเลยเนาะ ซึ่งแพ็กเกจเน็ตนะครับมันก็จะมีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะผมมีทั้งเน็ตที่ใช้คะแนนแรกหรือว่า True Point แรกก็มีนะครับตรงส่วนนี้เนาะสำหรับ True Point นะครับผมวิธีการเช็คเนาะให้เรากดไปตรงที่นะครับสิทธิพิเศษนะครับผมแล้วข้างบนสุดเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับ True Point ของคุณจะเหลือกี่คะแนนมันก็จะบอกเนาะในคลิปนี้ของผมก็จะเหลือแค่สิบคะแนนนะครับแล้วก็แล้วก็ไปดูตรงเน็ตกับโทรฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีลับในการสะสมคะแนนด้วยเนาะเช่นอย่างเช่นเน็ตตัวนี้เนาะอย่างเช่นเน็ตตัวเนี้ยแลกเน็ตสี่กิกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันใช้ทั้งหมดเก้า True Point แต่ผมมีสิบอ่ะเน็ตตรงนี้ผมก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะแต่ถ้าสำหรับเน็ตตรงนี้อ่ะที่มันบอกว่าแลกเน็ตห้ากิกนะหนึ่งวันเพียงสี่สิบเก้า True Point หรือว่าเน็ตอะไรต่างๆนานานะครับที่มันใช้ True Point เยอะๆวิธีการเก็บสะสมคะแนนนะครับก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้ครับกดมาตรงนี้เนาะตรงตรงคำว่าดูตรงนี้ครับกดไปเลยครับกดไปตรงคำว่าดูเสร็จปั๊บให้เพื่อนๆกดไปตรงนี้ครับดูปั๊บรับฟรีห้า True Point ตรงนี้ครับก็สามารถดูเรื่องพวกนี้ครับที่มันขึ้นในเนี้ยแล้วก็ดูไปสักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าเราได้รับ True Point นะผมมันก็จะได้รับทีละห้า True Point ห้า True Point ก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะพอใจในจำนวนคะแนน True Point ของเรานะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะไป test speed ให้ดูเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เน็ตที่ผมใช้อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเน็ตฟรีที่ผมกดรับมานั่นเองนะครับโอเคเนาะโอเคครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตที่เรารับมานั่นเองนะครับว่าเน็ตฟรีตัวนี้เนี่ยมันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับคือความเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่เวอร์เหมือนคลิปก่อนๆนะครับแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับเราเน้นใช้งานได้จริงเนาะเราไม่เน้นแบบเอ้ยเร็วเวอร์เกินหรือแรงเวอร์เกินนะครับบางทีเร็วเป็นแบบร้อยสองร้อยเมกมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับโอ้แต่เน็ตตัวนี้เฮ้ยทำไมร้อยเก้าสิบเมกเลยผมขอ refresh ใหม่ขอ refresh ใหม่มัน bug หรือเปล่าเฮ้ยมันให้มาเยอะอยู่นะเพื่อนๆให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสองสามร้อยเมกนะครับก็ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับผมอ่าในคลิปหน้านะครับมี trick ดีๆแล้วก็เทคนิคเจ๋งๆอีกเพียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเน็ตฟรีหรือ ไอ ที ต่างๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนก่อนใครเพื่อนได้เลยนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ